ต้าห์อู๋จะต้องเลือกคนคนหนึ่งมาร้องเพลงด้วยแล้วคนคนนั้นคือออฟโรดทำไมเราถึงตัดสินใจเลือกน้องคะ
ครับ
EFM FANDOM
คือน้องไม่แบบไม่เอาละแต่น้องก็จะเอาใหม่เอาใหม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบโอเคทำให้น้องให้เต็มที่แล้วกันก็เป็น moment ที่แต่น้องถึงแม้น้องจะร้องไม่ได้สิ่งสำคัญตลอดก็คือน้องยังยิ้มอยู่ตลอดก็เลยโอเคงั้นก็ไปเรื่อยๆแล้วกันอัดไปเรื่อยๆ
อ่า ค่ะ เออ อ๋อ เออเพราะรอยยิ้มนี้หรือเปล่าที่ทำให้เหมือนมีเหตุการณ์หนึ่งที่แอนฟังมาเขาบอกว่าต้าห์อู๋จะต้องเลือกคนคนหนึ่งมาร้องเพลงด้วยแล้วคนคนนั้นคือออฟโรดทำไมเราถึงตัดสินใจเลือกน้องคะ
ครับ ใน EP ที่3ที่เราจะต้องเลือกคู่มาแข่งขันมาในรายการแล้วตอนนั้นเราไม่รู้กติกาเลยว่าเลือกมาทำไมเลือกมาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเราอยู่ใน EP ก่อนหน้านั้นเราอยู่ทีมเดียวกันแล้วแล้วก็ค่อนข้างผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะไรเงี้
อืม
ใช่ทีมไฟเออร์
ยแล้วผม ใช่สำหรับผมรู้สึกว่าณตอนนั้นเลยอ่ะผมมีหลายช้อยส์มากเพราะว่าตอนนั้นผมได้ที่หนึ่งแล้วก็สามารถเลือกได้ทุกคนเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเราเลือกคนเก่งมันเหมือนกับว่า เรา อาจจะขาดในบางส่วนไปหรือเปล่าสิ่งที่ทำให้เรายังพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้อีก
เออ
เราจะได้โชว์ในสิ่งที่เราเป็นอย่างเต็มที่แต่ว่า ไอสิ่งที่เราขาดหายไปนั่นคือความพยายามซึ่งจะทำให้เราอ่ะแบบพยายามขึ้นไปมากขึ้นนะครับ
อ่า
ผมรู้สึกว่าการเลือกออฟโรดเข้ามามันทำให้ตัวเราเองก็ต้องรีบเต็มร้อยก่อนที่เราจะไปเติมน้ำให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เออ
ออฟโรดเองก็ยังมีหลายๆอย่างที่สามารถสอนได้
อืม
ยังมีหลายๆอย่างเลยที่แบบต้องเรียนรู้กันไปเลยณ moment นั้นเราก็เลยแบบ ต้องออฟโรดแหละ
อืมเราเลือกมาแล้วผิดหวังไหมคะ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อย่าอึกอัก
อ๋อ
แกล้ง
อย่า
คือ
ช็อตครับ
อึกอัก
พูดไม่ออกเลยครับ
แกล้งช็อต แกล้งช็อตครับไม่ผิดหวังเลยครับไม่ผิดหวังเพราะว่าจากการที่เราได้ทำงานร่วมกันเนาะรถ
ไม่ผิดหวังเลยเนาะ
ใช่
มันไม่ได้แค่ว่าสอนร้องเพลงสอนเต้นกันมันมีเรื่องอื่นๆมากมายอีกนะครับที่แบบเราคุยกันข้างหลังแบบว่า
อืม เฮ้ย
คุยหลังบ้าน
ใช่เช่นการทำงาน
แบบทำกันบ้าน
EFM FANDOM.